และวันเราต่างเป็นแค่ทางผ่าน เมื่อเราเจอใครที่ดีเข้ามา ยืนมองจากตรงนี้ ให้กันอีกที ในช่วงเวลา
สวนสัตว์เขียวขำ คฤหาสน์เขียวก็โดนยึดอยู่บ้านนี้ก็จะโดนยึดอีกแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ยทุกคน ม้าน้ำมะ ม้าน้ำก็ต้องอยู่ในน้ำหรือเปล่า
ปล่อยให้ฉันหยุดตรงนั้น
ไก่แจ้พี่สิงห์ไม่ค่อยเห็นเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตายแล้วเหรอ
ได้พักทบทวนเรื่องราวที่เจอ
เลี้ยงฮิปโป ฮิปโปอยู่บนบกได้เหรอ
ผ่านมาไม่เพียงกี่วัน ได้โปรดอย่าถามอะไรต่อ
เลี้ยงหนังเงือก เลี้ยงช้างแมมมอสเลี้ยงหนู เลี้ยงเสือไหม
ใครบอก
กัดคอเราตายทำไงเนี่ย
ให้เวลาฉันเยียวยา
เออเลี้ยงมานั่งได้มีประโยชน์
แค่เพียงลำพัง เข็มของนาฬิกายังเดินด้วยความมั่นใจ เป็นไปได้ไหมหากขอที่ย้อนมาได้
พี่ไว้ต้องเลี้ยงสล็อต
เธอกลับคืนคงทำได้เพียงแค่ร่างกาย
เลี้ยงหมีแพนด้า
คล้ายว่า
มีเหรอ
ยังอยู่ คิดว่าการได้เจอเธอนั้นช่างดีสักเท่าไหร่ จะอยู่อย่างไรฉันยังคงรอคน
เลี้ยงจระเข้ก็ดีนะ เปิดสวนสัตว์สวนฟาร์มจระเข้แบบนี้เหรอ รักนะคุณชาติขอบคุณครับ เลี้ยงแก้วมังกร แก้วมังกรต้องปลูกหรือเปล่า รับพี่ไปเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงเราหน่อยเราหมดตัวแล้ว พักก่อนนะ ให้ตายเถอะซาร่า ข้ามเมนอีกแล้ว ดีนะเมนยังไหลช้าเนี่ย
หันมองนาฬิกาและเริ่มทำความเข้าใจ เหตุการณ์อะไรที่อาจจะย้อนไปได้
เลี้ยงชาบู ใช่ใช่ใช่ชอบกินชาบู เดี๋ยวเสร็จนี้เราไปอาบน้ำนอนแล้วทุกคน มาส่งความคิดถึงกับส่งมาเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อเราได้ไป บรรณาคาร พรุ่งนี้ว่าจะเข้าวัดเพราะว่าพี่แตมบอกว่ามาดูสถานที่หน่อยไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดู ฟ้องไปทำงาน ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปยอดงานบุญอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณอนุโมทนาบุญ ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ คือไม่เลี้ยงอะไรแล้วนะไม่ให้เข้ามาอีกแล้วครัว